ต้นแม่ของปีศาจแดงใบกลมค่ะ
น่ารักเนาะ
ใช่ น่ารักมาก
ทรงใบสวยแล้วก็สีแบบสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นไม้ใหม่นะคะ
ค่ะ
จดทะเบียนเมื่อปีที่แล้ว จำนวนน้อย ทองวิเศษค่ะ
ทองวิเศษนะคะ
ใช่ สวยมาก
สวยค่ะ บอนป้ายที่ต้องเก็บอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเป็นมงคลชื่อเพราะชื่อดีนะคะตัวนี้แบบว่าหน้าเข้มๆนะคะ
สวยจัง
สวยมาก เขาจะมีความป้ายนะคะเป็นป้ายดำแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ดุดุเท่ๆ
คือสวยหน้าเข้มมากเลยนะคะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
น่ารักต้องเก็บแล้วแหละ
<laughs>
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาลัวค่ะ
อารัวนะคะชื่อขนมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ขนมไทย
ค่ะ พี่ก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาอัปเดตบอนสีให้ชมกัน
ค่ะ
มีไม้หลายๆตัวมาแบ่งด้วยเนาะ
ค่ะ
พิกัดสวนอยู่ที่ไหนนะคะ
ตลาดต้นไม้ดงบังค่ะ ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ค่าส่งคิดยังไงนะคะ
ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทเหมือนเดิมค่ะ ถึงปน.จะขึ้นราคา
ค่ะซื้อกี่ต้นก็เหมา50ไม่มีบริการ เก็บเงินปลายทางนะคะ
จ้ะ
มีแต่แบบโอนอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็หน้าสวนนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรมาแบ่งบ้างคะ
นี่ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ ลูกไม้ค่ะ
โอ้โหหน้าสวยมากเลยเนาะ
ใช่ ทรงคอมแพคดีมากเลยค่ะ
หน้าแบบเข้มๆเลยนะคะน่ารักมาก
ใช่ กระดูกชัดมากค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
แบ่งกระถางละ 80 บาท
80 บาท
ซื้อคู่นะคะ คู่ละ 150 บาทค่ะ
2ต้นก็คือ150 แต่ถ้า1ต้น80
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ตัวนี้สามารถจับคู่กับอย่างอื่นที่ราคาเท่ากันได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
จับคู่กับชนิดอื่นได้เลยนะคะที่ราคาเท่ากันตัวแรกก็จะเป็นลูกไม้นะคะสวยๆเลยใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะตัวนี้ชื่ออะไรนะคะพี่ก้อย
ฝั่งนี้จะเป็นทรัพย์เจริญค่ะ
ทรัพย์เจริญชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นบัวสวรรค์
บัวสวรรค์ตัวนี้ยิ่งสวยเลยสีชมพูสายหวานเป็นบอนป้ายทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
เหมือนเดิมค่ะ กระถางละ 80 บาท ซื้อคู่ 150 บาทค่ะ
1ต้น80ซื้อคู่150นะคะสามารถจับคู่กับ บอนสีชนิดอื่นที่ราคาเท่ากันได้เลยนะคะ
ค่ะ
บัวสวรรค์แล้วก็ทรัพย์เจริญยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ2ตัวนี้
ค่ะ สวยมากค่ะ
ต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ
สีมหาโพธิ์ค่ะ
สีมหาโพธิ์ก็จะอยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้แดงดีเนาะ
แดงดีมาก
<laughs> รัตนสินค่ะ
บอนป้ายรัตนสินนะคะ ป้ายแบบโอ้โหป้ายแบบไม่ต้องถามหาความป้ายนะคะป้ายสวย
<laughs> แล้วคอมแพคน่ารักด้วยนะคะ
น่ารักนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
เหมือนเดิมเลยค่ะกระถางละ80 บาทคู่ละ150ค่ะ
เหมือนเดิมเลย ซื้อคู่ไปเลยนะคะจะได้แบบคุ้มๆนะคะตัวนี้ยิ่งสวยเลย
สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นซับลุ่งโลดค่ะ
ซับลุ่งโลดนะคะ
ค่ะ
ใครที่แบบว่าเก็บสายที่แบบเป็นชื่อเพาะแล้วก็ชื่อเป็นมงคลเนาะ ทรัพย์เจริญทรัพย์รุ่งโรจน์อะไรแบบนี้ต้องเก็บนะคะ
ใช่
ชื่อดีเป็นมงคลนะคะ ทรัพย์รุ่งโรจน์เท่าไหร่คะพี่ก้อย
กระถางละ150บาทค่ะ
150นะคะสวยๆเลย
ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นทับบุรพาค่ะ
ทับบูรพา
ไม้ไข่ดีของที่สวน
ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ทับบูรพาเท่าไหร่คะ
กระถางละ150เหมือนกันค่ะ
150นะคะตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่ก้อย
อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้อันนี้เขาเรียกใบหอกไหมคะ
ใบหอกค่ะ
ลูกไม้ใบหอกนะคะ
ใช่
ลูกไม้เท่าไหร่คะ
80บาทค่ะ
80 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ล่ะคะ
เท้าทองอินค่ะ
เท้าทองอินนะคะ
หน้าสวยมากเลย
ราคาเท่าไหร่คะ
80บาทเท่ากันค่ะ
80 บาทนะคะ
ค่ะซื้อคู่150บาทค่ะ
150 บาทถ้าซื้อคู่นะคะจับคู่กับอย่างอื่นได้เลยที่ราคาเท่ากัน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ก็จะเป็น จับคู่กันนะคะแล้วก็มาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ก้อยถืออะไรอยู่คะ
เอาฝั่งไหนก่อนดีนะ
ฝั่งไหนก่อน
<laughs> อันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นเทพสายรุ้งค่ะ
เทพสายรุ้งไซส์แบบว่าตั้งแม่เลยนะคะไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะไป เปลี่ยนแปดได้เลยค่ะ
ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะตัวนี้
<laughs>
ยิ่งกัดสีเขายิ่งสวยนะคะ
ใช่ค่ะเทพสายรุ้งผ่าแผงได้ไม้จดชื่อใหม่หลายต้นอยู่นะคะ
ค่ะ
แบ่งหนึ่งกระถางค่ะ
มีแค่กระถางเดียวใครเร็วคนนั้นได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
เท่าไหร่คะ
300บาทค่ะ
300นะคะ
ใช่
แบ่งแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะหนึ่งกระถาง
สวยๆเลย
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วค่ะ
เจ้าปอแก้วเห็นเขาตามหากัน
ใช่ค่ะเป็นไม้ส่งนอก
ค่ะ เขาจะเป็นบอนที่แบบว่า ใบใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะไม้ใบกลมตอนนี้ขายดีมากค่ะ
ค่ะ เจ้าปอแก้วเท่าไหร่คะ
150บาทค่ะ
150นะคะไซส์ใหญ่ๆเล
ใช่ค่ะ
ย
น่ารักเนาะ
น่ารักค่ะต้นนี้ชื่ออะไรคะ
จันทรเทพบุตรค่ะ
โอ้โหชื่อยาวมาก
<laughs>
น่ารักมากเป็นบอนใต้ใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะไม้ตัวนี้ไปมาเลยเยอะมาก
ไม้ส่งออกด้วย
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะต้นนี้
กระถางละ200ค่ะ
200นะคะ
อันนี้เป็น หยกจักรพรรดิ อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงนะคะ
ตัวนี้
เขามีชื่อใหม่แล้วชื่อหยกราชินี
หยกราชินี ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผ่าแผงจากหยกจักรพรรดิ
อ๋อ น่ารักเนอะ
ใช่ค่ะ
ทรงใบแบบน่ารักมากนะคะ เท่าไหร่คะ
กระถางละ200เท่ากันค่ะ
200นะคะ
ค่ะโตๆเลย
ไซส์ใหญ่ๆชอบต้นไหนอยากได้ต้นไหนก็ แคปนะคะแล้วก็ทักไลน์นะคะหาพี่ก้อยได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นในคลิปนี้ก็คือสามารถ add ไลน์ได้เลย
ค่ะ
สวยจัง
เนาะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่ก้อย
หนึ่งเดียวในจักรวาลค่ะ
หนึ่งเดียวในจักรวาล เห็นเขาโพสต์กันในกลุ่มค่อนข้างเยอะเลยนะคะตัวนี้เป็นไม้
ใช่ค่ะเป็นไม้ที่ไม่พอต่อตลาดใช่
กระแส สวยมากเลย
สวยมาก
มีแบ่งไหมคะ
แบ่งกระถางนี้แค่หนึ่งกระถางค่ะ
เท่าไหร่คะ
2,500 บาทค่ะ
2,500 นะคะหนึ่งเดียวในจักรวาล
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
เทวีสุริยาค่ะ
เทวีสุริยานะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็จะคู่กันกับเทวา
สุริยันใช่ค่ะ
สุริยันเนาะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะเท่าไหร่คะพี่ก้อย
ค่ะ กระถางละ250ค่ะ
250 ไซส์ตั้งแม่เป็นไม้แยกหน่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม้แยกหน่อหมดเลย
ค่ะไม่ใช่ไม้ผ่านะคะไม้แยกหน่อ
ค่ะ
สวยๆเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลือกได้เลยนะคะชอบกระถางไหนสวยๆเลยเทวีสุ
ค่ะ
ริยาตัวนี้ก็จะออกแนวใบหอกใช่ไหมคะ
ใบหอก
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
โรบัสต้าค่ะ
โรบัสต้านะคะ
ใช่
เท่าไหร่คะโรบัสต้า
โรบัสต้ากระถางละ200ค่ะ
200 บาทนะคะ
มี2ต้นนะคะในหนึ่งกระถาง
ได้2ต้นเลย
ใช่
แล้วก็ด้านนี้
ฝั่งนี้เป็นเมืองนครชุมค่ะ
เมืองนครชุมนะคะแนะนำเลยนะคะตัวนี้สำหรับพีทนะคะพีทว่าเมืองนครชุมเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็แตกกอดีมากนะคะ
นี่ ใช่
เพราะว่าได้ไปจากพี่ก้อย เลี้ยงได้ไม่นานเขาก็แบบแตกกอนะคะได้กอใหญ่มากเลยนะคะ
โตเร็วด้วยค่ะ
ใช่เลี้ยงง่ายโตเร็วแต่กอดีนะคะ
ค่ะ
เมืองนครชุมเท่าไหร่คะ
150 บาทค่ะ
150ไซส์ใหญ่เลย
ค่ะ สวย
สวยๆ น่ารักจังเลยตัวนี้
ๆน่ารักเนาะ
น่ารักค่ะ
<laughs>
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
กิตติมาศเจนจิลาค่ะ
กิตติมาศเจนจิรา
ใช่
แบบว่าไม่ได้ถ่ายบอนนานนะคะก็ได้เห็นบอนแบบชื่อใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะใหม่สำหรับพีทเนาะ <laughs> ตัวนี้เท่าไหร่คะ
เนาะ <laughs> 100 บาทค่ะ
100นะคะ
ค่ะ
น่ารักมาก
แล้วก็ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะเป็นไม้ที่เมื่อปี64ราคาแบบสูงปรี๊ด
สูงมาก
ใช่
ใครๆก็ อยากได้แต่ก็ซื้อไม่ได้นะคะเพราะมันแพงมากนะคะตอนนี้ราคาน่ารักแล้วเท่าไหร่คะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้โวเคโนนะคะ 80 บาทค่ะ
หน้าสวยๆเลยโวเคโนนะคะใครที่แบบว่าตามเก็บช่วงราคาสูงไม่ได้นะคะมาตอนนี้นะราคาแบบน่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะบอนสี
ค่ะ ใช่
ตัวนี้อะไรคะ
ทองสยามค่ะ
ทองสยามนะคะ ช่วงนี้ทองทองนี่ น่าเก็บนะคะ
ใช่
สวยเกือบทุกตัวเลยนะคะทองทองแล้วก็ทองก็ราคาสูงด้วยนะคะ
สูงเลยค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่คะพี่ก้อย
ทองสยาม 150 บาทค่ะ
150ทองสยาม
ค่ะ เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ใช่ สีน่ารัก
เป็นบอนกาบ
บอนกาบมีแข้งใช่ไหม น่าจะใช่
<laughs>
<laughs> 150 บาทเหมือนกันค่ะ
150ลูกไม้นะคะตัวนี้สวยๆเลยตัวนี้มาอวดใช่ไหมคะ
ค่ะ อวดเฉยๆค่ะ อันนี้ไม่มีแบ่ง
ยังไม่มีแบ่งใครอยากได้ก็ติดตามสวนพี่ก้อยไว้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะพี่ก้อย
รัศมีจันทร์ค่ะ
รัศมีจันทร์ณปัจจุบันนี้ราคาเขาก็ยังสูงอยู่ไหมคะพี่ก้อย
ก็ราคากลางๆค่ะ แต่ไม้ตัวนี้ทำยากมาก
ค่ะ ทำยากนะคะบอนตัวไหนที่ทำจำนวนค่อนข้างยากมันก็จะราคายังไม่ค่อยลงเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็สามารถจับต้องได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้แรงเลย
อันนี้อะไรคะ
เทพจริงจังค่ะ
เทพจริงจังนะคะ
ใช่
ตัวนี้ราคายังสูงอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มาอวดนะคะถ้าอยากได้ก็ติดตามไว้เดี๋ยวมีจำนวนพี่ก้อยก็เดี๋ยวเอามาแบ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้จะเป็นแสงจันทร์ค่ะ
แสงจันทร์นะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็อวดเช่นเดียวกันนะคะ
อวดค่ะ
<laughs> อวดนะคะยังไม่มีปล่อย
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้องข้าวโพด
น้องข้าวโพดนะคะก็
คอนมูล
ชื่อน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทรงใบแบบน่ารักนะคะ
น่ารักมากด้วยค่ะ
ตะมุตะมิ
แม่ค้าก็เก็บความน่ารักของเขามานี่แหละ
ค่ะ หวานๆเลยนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะพี่ก้อย
พีชชมพูค่ะ
พิชชมพู สายหวานต้องเก็บนะคะ
<laughs> นี่จะโซมนิดนึงนะคะ แม่ทำจำนวนไปแล้ว
ค่ะ มีแบ่งใช่ไหมคะ
มีแบ่ง2กระถางค่ะ
แบ่งแค่2กระถางเท่านั้นนะคะ
ใช่
นี่เลยนะคะ
กระถาง 6นะคะ
เท่าไหร่คะ
กระถางละ500บาทค่ะ
500นะคะ
ค่ะ
แบ่งแค่2ต้นนะคะหมดแล้วหมดเลยตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แม่ฟ้าหลวงค่ะ
แม่ฟ้าหลวง เป็นบอนที่ต้องเก็บอีกหนึ่งตัวเลยนะคะสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ ขายดี
มีแบ่งแค่
น่าจะประมาณ5ต้นได้ค่ะ
5 กระถางเท่านั้นนะคะราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ 250 บาทค่ะ
250นะคะแม่ฟ้าหลวง
ใช่ค่ะ
สวยๆเลย
ต้นโตๆเลยค่ะ
อะไรเอ่ยหวานหวานนะคะ
น่ารักเนาะ
สวยมากนะคะตัวนี้
ตัวนี้ก็ไปนอกแล้วแต่ไปไม่เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งมีจำนวน
หวานมากนะคะ
ค่ะ
แล้วบอกเป็นบอนที่ไม่สูงนะคะ
ใช่ชั้นใบดีมากเลย
ใช่ ฟอร์มสวยมากนะคะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักต้องเก็บแล้วแหละ
<laughs>
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาลัวค่ะ
อารัวนะคะชื่อขนมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะขนมไทย
ค่ะ ไซส์แบบนี้ปล่อยไหมคะ
อันนี้ถ้าปล่อยขอปล่อยแค่1กระถางนะคะ
ค่ะ
กระถางละ 3,000 บาทมีหัวพร้อมทำจำนวนค่ะ
3,000 นะคะสามารถ ผ่าทำจำนวนได้เลยนะคะไซส์ตั้งแม่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช
สว่ยๆเลย อารัว
ค่ะ
เมื่อกี้จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะคะก็คือผ่าทำจำนวนได้นะคะแล้วก็จะมีไซส์ เล็กลงมานะคะปล่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะพี่ก้อย
ไซส์นี้นะคะแค่ FC ช่อง Ratwara เท่านั้นเพราะว่าถ้าข้างนอกจะ
ค่ะ
1,500 1,800
ค่ะ
ให้กระถางละ 1,000 แบ่งแค่2กระถาง
แบ่งแค่2กระถางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อารัวสวยๆหวานๆแบบนี้เลยชื่อน่ากินมาก
ใช่ค่ะ
มีอารัวแล้วต้องมีอะไรคะ
ถ้วยฟูค่ะ
ถ้วยฟูนะคะเขาจะคู่กันมาใช่ไหมคะพี่ก้อย
ใช่ค่ะเป็นคู่ฝักกัน
ค่ะ ถ้วยฟู
น่ารักมากเลยอ่ะ
ถ้วยฟูมีแบ่งไหมคะ
มีแบ่งแค่1กระถางค่ะ
กระถางไหนคะ
กระถางนี้ค่ะ
ด้านนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
เท่าไหร่คะ
กระถางนี้แบ่งที่ 1,200 บาทค่ะ
1,200 นะคะเดี๋ยวโตมานะคะเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ
ใช่น่ารักน่ารักมากมากค่ะ
ก็ซื้อไปคู่กันกับอารัวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะไม้จำนวนน้อยค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่ก้อย
อันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ
ค่ะ
จดทะเบียนเมื่อปีที่แล้ว จำนวนน้อยทองวิเศษค่ะ
ทองวิเศษนะคะ
ใช่ สวยมาก
สวยค่ะ มีแบบว่าความป้ายแล้วก็มีเม็ดสีนะคะ
เม็ดชัดมากค่ะ
สวย ป้ายเหลืองเนาะ
ใช่ค่ะ ป้ายเหลือง
มีแบ่งไหมคะ
ถ้าเป็นไซส์ตั้งแม่เลยแบ่งกระถางเนี้ยค่ะแบ่งที่ 2,000 กระถาง8
ค่ะแบ่งแค่1กระถางนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ตั้งแม่สวยๆเลยบอนป้ายที่ต้องเก็บอีก1ตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเป็นมงคลชื่อเพราะชื่อดีนะคะตัวนี้ ชื่ออะไรนะคะ
เหนือดวงค่ะ
เหนือดวงสวยจริงๆเลย
สีสดมากค่ะ
วันนี้มีมาแบ่งไหมคะเหนือดวง
มีแบ่ง1กระถางค่ะ
1กระถางเท่านั้น
ใช่
ราคาเท่าไหร่คะ
500 บาทค่ะ
500นะคะไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ผ่าแผงมาจากศิลาเพชรนะคะ
ไม้ที่ สวยอีกหนึ่งตัวเลยนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็ยังขายดีอยู่นะทุกวันนี้ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
เกสรภูมิลินค่ะ
เกสรภูมิลิน วันนี้มีมาแบ่งไหมคะ
แบ่งแค่หนึ่งกระถางค่ะ
กระถางนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เอาแบบสวยไปเลยกระถางนี้แบ่งที่ 1,800 บาทค่ะ
1,800 นะคะก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะคะ
มีหัวค่ะ
คือแบบว่าไม่ต้องไปเลี้ยงนานนะคะเอาไปก็สามารถ อัพกระถางได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยไปเลย
ใช่ เกสรภูมิลินสวยๆเลย
ค่ะ สวยจัง
สวยมาก ตอนนี้ชื่ออะไรนะคะพี่ก้อย
อันนี้จะเป็น มิ่ง ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่แผงมาจากมิ่งมงคล
ผ่าแผลงจากมิ่งมงคลนะคะ
ใช่ค่ะจะแผงได้หลายตัวมากจะมีมิ่งมนตา
ค่ะ
มิ่ง อันนี้เขาจะเรียกมิ่งป้ายดำ
ค่ะเขาจะมีความป้ายนะคะเป็นป้ายดำแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ดุดุเท่
คือสวยหน้าเข้มมากเลยนะคะ
ๆ <laughs> นี่ค่ะ
หรือจะเรียกว่า มิ่งมงคลป้ายดำ
ใช่ค่ะ โอ้ยดู
มีแบ่งไหมคะ
มีต้นเล็กแบ่งอยู่ค่ะลองทักมาถามได้อันนี้เพิ่งทำจำนวนไปค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นต้นแม่ของเขานะคะ
ใช่ค่ะ สวย
ใครสนใจใครอยากได้ก็ ทักมาเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
Sunset Sky ค่ะ
Sunset Sky
เป็นไม้ที่ต่างชาติต้องการมาก
หน้าเขาสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะขายดีตลอดปีค่ะ
Sunset Sky
ใช่
วันนี้มีแบ่งไหมคะ
แบ่งหนึ่งกระถางค่ะแบ่งกระถางนี้
แบ่งแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะเท่าไหร่คะ
อันนี้แบ่งที่ 1,500 บาทค่ะ
1,500 นะคะมีแค่กระถางเดียว
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้อะไรเอ่ย
ปีศาจแดงค่ะ
ปีศาจแดงนะคะ
ค่ะ
ใครที่ ยังตามเก็บอยู่นะคะ
ตอนนี้เขาก็ตามเก็บกันอยู่นะคะ
ค่ะ หน้าสวยมาก
สวยมากค่ะ
เท่าไหร่คะพี่ก้อย
กระถางละ250ค่ะ
250ราคาน่ารักแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นใบกลม
ค่ะเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ
ราคาเท่ากันนะคะชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยมี2แบบให้เลือกนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ยิ่งสวย
สวยมากค่ะขายดี
เป็นไม้ขายดีเลยนะคะตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ดาราจักรวาลค่ะ
ดาราจักรวาล
อืม
ดาราจักรวาลเท่าไหร่คะพี่ก้อย
กระถางละ 100ค่ะ
100นะคะ
ใช่
หน้าสวยมาก
สวยมากค่ะ
ฟอร์มน่ารักเนาะไม่สูงนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะคอมแพค
ชื่ออะไรนะคะพี่ก้อย
เป็นไม้สิทธิ์ของที่สวนนะคะเพิ่งจดชื่อไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้านะคะ
ใช
น่าดุนะคะแล้วก็
่
ฟอร์มน่ารักฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ
ใช่
พริกชี้ฟ้ามีแบ่งไหมคะ
ถามว่ามีแบ่งไหม <laughs> ยังไม่ได้เปิดแบ่งค่ะ
ค่ะ อันนี้เอามาอวดเอามาโชว์ก่อนนะคะถ้าใครอยากได้ก็
ใช่ค่ะ
ติดตามไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใบดูดก
ดกมาก
ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่ก้อย
ๆสุวรรณสอนค่ะ
สุวรรณสอน สวยน่าเก็บเลยนะคะตัวนี้
สวยเนาะ
สวยมาก
<laughs>
ต้องเก็บแล้วแหละมีแบ่งไหมคะ
แบ่งค่ะแบ่งต้นนี้นะคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะสุวรรณสอน
300 บาทค่ะ
300นะคะไซส์ใหญ่เลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นกออย่างนี้แบ่งนะคะ
มีแบ่งนะคะเท่าไหร่คะ
<laughs> อันนี้แบ่งที่ 1,000 บาท
1,000 ก็จะได้แบบไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ
มีหน่อค่ะ
ใช่
มีหน่อหน่อโตก็มีค่ะ
ค่ะ ได้ไปแบบคุ้มๆเลยหรือจะ
ใช่ค่ะ
ซื้อคู่ไปเลยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ สวยมาก
สวยจริงๆ
ค่ะ
ตัวนี้เขาก็จะเป็นใบอะไรนะคะพี่ก้อย
เขาเรียกว่าใบไผ่ ได้ทั้งไผ่ได้ทั้งหอกไหมคะ
ค่ะ
แต่แข็งมาก
ตัวนี้ใบแข็งแข็งนะคะ
ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อพระแสงสุริโยไทยค่ะ
พระแสงสุริโยไทย
ใช่ค่ะ
มีแบ่งไหมคะ
มีแบ่งเป็นกระถางห้านอย่างนี้นะคะ
มีต้น
เดี๋ยวก็เริ่มกัดสีแล้วค่ะเพราะว่าเริ่มโตแล้ว
ค่ะ แบ่งเท่าไหร่คะ
350 บาทค่ะ
350นะคะ
ใช่ค่ะ
โตไปก็จะสวยแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใบแข็งมากนะคะเหมาะที่จะเอาไปเลี้ยงนอกตู้เนาะสำหรับใครที่ไม่มีตู้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นไม้ที่ แข็งแรงอะค่ะก้านแข็ง
การแข็งใบแข็ง
นะคะ
ต้นส่งท้ายของ EP นี้นะคะต้นนี้เป็นต้นแม่ใช่ไหมคะพี่ก้อย
ต้นแม่ของปีศาจแดงใบกลมค่ะ
น่ารักเนาะ
ใช่น่ารักมาก
ทรงใบสวยแล้วก็สีแบบสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปีศาจแดง มีต้นลูกแบ่งอยู่นะคะ
ใช่ค่ะแต่ก็ทำจำนวนไปใหม่แล้วค่ะ
ทักสอบถามได้เลยก็สำหรับ ท่านไหนที่ชมคลิปแล้วนะคะสนใจอยากอุดหนุนอยากซื้อบอนสีจากสวนพี่ก้อยนะคะติดต่อพี่ก้อยได้ที่ช่องทางไหนบ้างนะคะ
ก็จะมีเป็น Facebook นะคะเดี๋ยวน้องจะขึ้นรูปให้เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เป็น LINE นะคะแอดไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
ค่ะขึ้นไว้บนคลิปให้แล้วสามารถโทรแล้วก็ add ไลน์ได้เลยพิกัดหน้าสวนอยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ตลาดต้นไม้ดงบังค่ะตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เข้ามาเลือกซื้อที่หน้าสวนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมาที่สวนจะ มีไม้น่ารักน่ารักแถมให้ค่ะ
มีของแถมให้ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกยังไงก็โทรติดต่อสอบถามเส้นทางกับพี่ก้อยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
ไว้เดี๋ยวพีทมาอัปเดตไม้ที่สวนพี่ก้อยให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้ขอบพระคุณพี่ก้อยมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ FC ช่อง Ratwara ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ